เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ได้นำตัวนายไชยอมรแก้ววิบูลพันธุ์ผู้ต้องหาในคดีเผาทำลายทรัพย์สินราชการและความผิดตามมาตรา 112 ออกจากโรงพยาบาลตำรวจมุ่งสู่เรือนจำพิเศษธนบุรีหลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับทางด้านมารดาของนายไชยอมรได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวต่อศาลโดยเบื้องต้นศาลมีคำสั่งยกคำร้องประกันตัวและได้นำตัวไปฝากขังไว้ที่เรือนจำพิเศษธนบุรีครับ
แอมมี่เป็นยังไงบ้างคะแอมมี่
ครับเดี๋ยวนะครับ
ขออนุญาต
ใจเย็นครับใจเย็น
ขอบคุณค่ะ